ไหนเยอะจังวะ
ยังไงกันนะ เรียกว่า
ครับ
ซีซั่น2
หนึ่งซีซั่น2มาแล้วสำหรับการเตะวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพร้อมขนาดไหนคะ
ความพร้อมเต็มร้อยนะฮะสัก40ไหม
เพราะว่า
คือ ร่างกายสัก40แต่ว่าใจนี่100เกิน100
พี่ชายเมื่อกี้พี่ชายเราเขาก็แบบการันตีไว้อยู่ว่าทีมเรามันแข็งอยู่ คุณเบิร์ตเขาการันตีไว้
เชื่อว่าจะชนะ
ก็จริงๆจริงๆทีมอีสานเราอย่างที่ลูกเคยสัมภาษณ์ไว้รอบก่อนพวกเราเตะมาได้ตลอดอยู่แล้วแต่แค่เสียอย่างเดียวเลยคือ พักผ่อนไม่เพียงพอเพราะพวกเรางานพวกเรามันตอนคืน
คาดหวังไว้ยังไงบ้างสำหรับแต้มจากวันนี้
ก็ ทำให้ดีที่สุดครับไม่คาดหวังครับเพราะว่า มาเตะบอลในวันนี้ก็คือมิตรภาพแล้วก็ช่วยกันทำบุญ
อยากจะข่มขวัญ
มีแม่
คู่แข่งยังไงหน่อย
ทีมอื่นเป็นไง
ข่มขวัญอะไร
เห็นว่าเขาลงรอบสอง
ข่มขวัญอะไรตั้งแต่ตอนคัดมาแรกๆแพ้เขาไม่เคยชนะเขาเลย
ไม่ไงเมื่อกี้ก็ชนะไง2-1
ก็ ถ้าใช้ข่มขวัญมันข่มขวัญไม่เป็นหรอกครับแต่ว่าอยากจะบอกเขาว่า คือตอนคัดเลือกมามันไม่ได้มีการเสียแต้มไงพวกเราก็ดูเชิงก่อนแต่อันนี้คือมันคือการแข่งจริง ดูอย่างรอบแรกที่เราเพิ่งเตะมาเมื่อกี้คือชนะไปแล้วรอบสองรอบสามก็ ไม่น่าผิดหวัง
ก็รอเจอ
ครับ
4 ปีแล้วนะเต่าวานพรุ่งนี้
เต้า
เต่าวานเต่าวาน
ตะวันตะวัน
โอ้ย
เป็นไงบ้างสำหรับ
ครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคอนเสิร์ตพรุ่งนี้
ก็ พวกเราเตรียมตัว วางแผนกันกับปายมาได้สักพักแล้วครับ
โอเคมันเยอะคิดถึง
วางแผนมาได้สักพักแล้วครับกับปายแล้วก็ งานเนี้ยงานรักตะวันครบรอบ4 ปีเราจริงๆมันพวกเราอยู่ด้วยกันมาประมาณ4 ถึง 5 ปีแล้วเกือบ5 ปีแล้ว ก็ สำหรับ FC ที่จะมาก็จะได้ มาดูความ มาดูตั้งแต่นุกปาย เริ่มต้นขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้พวกเราจะยกเอาเหตุการณ์เก่าๆหรือจะยกเอา สิ่งเก่าๆที่ทุกคนคิดถึงมา
เรียกว่าเอาจริงกับแฟนคลับเขาคาดหวังแหละว่าจะได้เจอ moment อะไรบ้างสำหรับตัว
ใช่ครับคาดหวังอยู่แล้ว
เออ
ก็มันก็จะได้เจอจริงๆใช่ครับ moment เก่าๆที่ทุก คนมาติดตามเราทุกคนมาติดตามเราเพราะอะไรเพราะเรา แรกๆอ่ะเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับไม่ว่าจะเป็นสคริปต์เพลงหรือนุกปายตั้งแต่แรกๆเป็นยังไงเราจะยกในช่วงนั้นยกในวินาทีนั้นกลับมาให้ทุกคนได้ดู
ก็คือจะเอาแบบ reunion เลยแบบ
ใช่ครับ
เอาของเก่าขึ้นมาให้เกิดความทรงจำใหม่
ใช่ครับแต่ก็ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวมัน spoil เกินไป
เอาหลุด
มีแขกรับเชิญไหม
แขกรับเชิญมีครับแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นใคร ใช่ครับก็แขกรับเชิญที่เอามาก็จะต้องอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรทาง
ช่วงเวลา
ช่วงเวลาของนุกปายช่วงเวลาความสำเร็จของนุกปายตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงปัจจุบัน
4 ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างกับแฟนคลับบ้านหลังนี้
อธิบายไม่ถูกครับถ้าจะให้ขอบคุณถ้าจะให้พูดก็หลายๆวันคงไม่หมดครับเพราะว่าพวกเขาทำให้นุกมีถึงทุกวันนี้ ที่นุกได้มายืนอยู่ตรงเนี้ยก็เพราะว่าพวกเขาช่วยกันผลักดันนุก ไม่ใช่แค่นุกทั้งนุกทั้งปาย
มันกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ขึ้นครอบครัวใหญ่ขึ้นจะบอกอะไรกับ เต้าเต้าเท่าไหร่
หมายถึงพี่ FC ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็อยากจะบอกพี่ FC ครับว่าขอบคุณที่คอยผลักดันขอบคุณที่คอย support ขอบคุณที่รักน้องชายคนนี้ ก็นุกไม่เอาจริงนุกเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอะไรที่จะให้กลับคืนพี่นอกจากเสียงหัวเราะรอยยิ้ม นอกจากตื่นขึ้นมาแล้วทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ สิ่งเดียวตอนนี้ที่จะมอบให้เขาได้เลยก็คือ การที่เรา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์มีผลงานเพลงดังมีผลงานหนังละครหรือทุกๆอย่าง อาชีพ
ก็คือต้อง
อย่างผลงานปีนี้เป็นไงบ้างเยอะขนาดไหน
ของนุกใช่ไหมฮะโอ้เยอะครับนุกซื้อเพลงมาไว้เป็น10 กว่าเพลงแล้วแต่ไม่มีเวลาไปอัด ทั้งเพลงทั้งละครตอนนี้ก็มีมาแล้วมีติดต่อแล้วแต่ว่าขออุบไปก่อนว่าเป็นช่องไหน
เป็นแนวไหนคะอยากอ่านเรื่อง
ใช่ใช่ครับ นุกยังไม่ได้อ่าน นุกยังไม่ได้อ่านเรื่องราวเลยแต่ว่ามีมาแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็ทับทามมาแล้วว่าเดี๋ยวนุกจะได้เล่นนะอะไร
แต่เขาแค่ชวน
ใช่ครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยคอนเสิร์ตใหญ่ของ RS ครับวันที่20เดือนหน้า
งานเพียบเลยตอนนี้
ครับ
เพื่อเนี่ย
พอได้ครับ
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่ามันก็เลยว่าบ้านที่ซื้อบ้านเลยดิ
ครับ
ก็ รีบปั่นเงินหรือเปล่า
ไม่ได้รีบหรอกครับไม่มีที่นอน คือเอาจริงๆอ่ะที่ซื้อบ้านอ่ะไม่ได้ที่จะอวดไม่ได้ที่จะเฮ้ยฉันมีเงินนะฉันก็เลยอยากจะซื้อบ้านที่นี่ราคา20 30 40 50 ล้านอะไรเงี้ยคืออยากจะบอกว่านุกมาอยู่ใน แต่ก่อนนุกไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ นุกก็เป็นคนบ้านนอกเนาะนุกตั้งใจที่อยู่บ้านนอกแล้วมีงานก็เข้ามาอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้คือมันมีหนังมีละครที่เราจะต้องเล่นตอนเช้าตี 5 6 โมงอะไรเราต้องไปออกของเราอะไรเงี้ย ซึ่งเราจะอยู่ขอนแก่นแล้วเดินทางมามันจะเหนื่อยเราก็เลยมาเอามาอยู่ที่นี่แล้วเรามาเช่าโรงแรมอยู่ แล้วเดือนหนึ่งอ่ะทั้งนุกด้วยทั้งทีมงานด้วยมันก็ป่าไปแล้ว 3-4 หมื่นแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยเสียดายว่ะ ถ้าเราเอาเงินก้อนเนี้ยไปผ่อนบ้านจะไม่ดีกว่าหรอวะอะไรเงี้ยเราก็เลยไปซื้อบ้าน
ตัดสินใจนานไหมตอนนั้น
นานๆหลายเดือนเลยนะ ไม่ใช่หลายเดือนเลยอีกอย่างนึงคือ พ่อแม่ด้วยเขาเป็นห่วงเราเป็นห่วงเรื่องการใช้เงินเขากลัวเราแบบซื้อบ้านมาแล้ว นุกก็คงจะไม่ได้หยุดอะไรเงี้ยนุกก็ต้องทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาส่งบ้าน
ราคาเท่าไหร่
ฮะ ประมาณดีกว่า
ยอดยอดยอด
หลัก
ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเขาจะว่าเราแม่งไป
ตอนนี้ทุกอย่างรวม30 ล้านเกิน 30 ล้านยัง
ไม่เป็นไรมันคือความสำเร็จเรา
แต่ก็เยอะๆสำหรับนุ๊กแหละ
เกิน 30 ล้านหรือยัง
อะไรนะครับ ไม่เกินหรอกครับไม่เกินหรอกครับ ไม่เกินหรอกเกือบ
คือตอนนี้ก็เข้าไปอยู่อะไรปกติใช่ไหมตอนนี้เข้าไปอยู่เข้าไปอะไรปกติแล้วใช่ไหม
ยังครับตอนนี้ built-in อยู่ครับ ใช่
ตั้งงบไว้ไงบ้างเพราะว่าหลายคนทำบ้านและบ้านปลายแน่นอน
บานครับนี่ก็บานแล้วตอนนี้ บานแล้วครับทีแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะ built-in อะไรเยอะแยะขนาดนั้นแต่ทีนี้มาคิดอีกทีนึงคือบ้านหลังนี้เราอยู่ตลอดแล้วคิดไว้ว่า สักวันหนึ่ง อันนี้คิดไว้ตัวเองนะสักวันหนึ่งเปิดรายการทีวีไปถ่ายเปิดบ้านเราอะอะไรเงี้ย
เปิดบ้าน
ใช่ใช่ก็เห็นนักร้องลูกทุ่งหรือพี่ๆดาราทุกคนมีเปิดบ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยเผื่อเขาไปเปิดบ้านก็ได้ทำให้ทำดีๆไปเลย ตอนนี้ก็เกินมา นิดนึง
กะไว้ว่าอยากจะให้เสร็จช่วงไหนอะไร
นิดนึงนี่กี่สิบล้าน
สามอะสามตามข่าวลือปะ
สามขึ้นแล้วครับตอนนี้ ยังไม่หมดเลยเนี่ย
อืม
ใช่ใช่ อุ้ยแต่ทุกคนอย่าไปว่าผมอวดนะผมไม่ได้อวดนะ
อ่า
ก็กะจะให้เสร็จใช่ไหมกะจะให้เสร็จก็
เออ
น่าจะประมาณเดือนประมาณเดือนเกิดนะแต่อันนี้ลูกยังไม่ได้ 100%
คุยไว้ยังว่าเสร็จแล้วพ่อกับแม่จะมาอยู่ด้วย
เขาไม่มาหรอกครับ พ่อกับแม่เขา ก็ อายุเขาเรียกว่าเกินครึ่งคนแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ชอบแบบ moment ที่จะตื่นเช้าขึ้นมาอยู่ในเมืองรถติดอะไรเงี้ย ใช่ใช่เขาอยากตื่นขึ้นมาแล้วแบบมีวัวมีควายมีหญ้ารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเขาถ้ามาก็จะมาเป็นบางช่วง
บ้านหลังนี้ก็คือนุกกับทีมงานเป็นหลัก
อะไรนะครับ
บ้านหลังนี้ก็คือนุกอยู่กับทีมงานเป็นหลักเลยใช่ไหม
อ๋อจะเป็นนุกครับจะเป็นนุกจะส่วนใหญ่ทีมงานก็จะอยู่ที่หนึ่งใช่ใช่
โอเค
เอ๊ะ
หมดแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยว